หวานอุรา ต้องพาติดตรึง ตากลมแล้วตรึง คิดถึงแต่หน้าหวาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อำนาจแห่งความคิดถึง
ขอบคุณได้เลย
ขอโทษที่คิดถึง
อำนาจแห่งความคิดถึง
อะไรนะ
ดังเลย
ร้องอะไร
ขอโทษ
เพลงช้าเพลงช้าแล้วเพลงช้าแล้ว
อำนาจแห่งความคิดถึง
โยกกันเลยเบา
อำนาจแห่งความคิดถึงลูก
ๆได้ ขอบคุณมาก
เขาจะได้ยิน
นะครับ
อำนาจแห่งความคิดถึง
ฝาด้วยพี่ฝา
อัน
ฝาไม่มีนะ
อำนาจแห่งความคิดถึงลูก
อำนาจความคิดถึงนะ
ค่ะ
ขอโทษที่คิดถึง
ฟ้าตรึงให้คอยหนึ่งรัง แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรนเฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย